ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาอีก อ่า ม้วนหนึ่งนะคะ ว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่คุณแม่ได้ทำขึ้นมานะคะ ก็ปลูกมันเป็นเป็นมันเทศนะคะ สีเหลืองกับสีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นมันเศรษฐกิจนะคะ ที่ท่านมาปลูกไว้
โอ้นี่ถ้าถ้าร่องมันสูงอย่างนี้นี่ดีนะ
ใช่ใช่เนี่ย เราเห็นคุณยายเขาเขาทำเห็นไหมเขาทำร่องสูงมากเลย
คือมัน
แล้วก็
ทำไม่ได้
เฮ้ยรถเขามาตักเราก็ไม่ตักให้มันนั่นนะ
รถรถรถมันทำมัน มันไม่ใช่อันนั้นหรอก
อันนี้เป็น
มันไม่ใส่มา
กล้วยนะคะที่เรามาซื้อนะคะ
มีกล้วยหอม
โอ้อันนี้กล้วยหอม
หอมทองเอามาจากนู่นเลยเอามาจากบ้านแกน่ะไม่ใช่ตลาดนี่เอามาส่ง
อ๋อ นี่คือหอมทองนะที่เรา ที่เราไปซื้อในตลาดนั่นนะใช่ไหม
อืม
ผลใหญ่ๆนั่นนะ
โอ้หวีหนึ่งหวีละห้าหกสิบเจ็ดสิบบาท
อ๋อ อันนี้คือหอมทองนะคะ ใช่ใช่
แม่ซื้อมาตอนนั้นหวีหนึ่งร้อยสามสิบ
เอออันนั้นใหญ่มากๆเลย
มันก็ไม่ใหญ่นะ
บอก
ไม่ใหญ่นะ ไม่ถึง จะอยู่ประมาณยี่สิบลูก
อันนี้เราน่าจะปลูกเป็นธรรมชาติหรือเปล่า มันเลยได้แค่นี้ใช่ไหม แต่ว่าลูกก็ใหญ่ดีนะ
อันนี้ลูกมันใหญ่อยู่แต่ต้นมันต้นมันไม่ค่อยใหญ่
อ่าอ่า อันนี้ก็จะเป็นหอมทองนะคะ
นี่นี่เป็นหอมทองหมด
อันนี้หอมทองใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหม
อืม
อันนี้หอมทองนะคะ อันนี้ล่ะ
ตัวนี้ก็หอมทองมัน
อันนี้หอมทองเหมือนกัน
แต่มันยังไม่แก่
พันหอมทองนะคะ ที่คุณแม่ปลูกไว้ นะ ก็ได้ขายนะ ก็ได้ขายอยู่เรื่อยๆอยู่นะ ก็จะเดี๋ยวนี้มีคนเข้ามารับซื้อเราถึงที่บ้านเลยนะคะท่านผู้ชมมีมา มาหาคุณแม่เลย บอกว่าเออมีกล้วยมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ นี่ เห็นไหมน่าจะเป็นต้นนี้ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม
นะ
ต้นนี้ใช่ไหมที่ที่
เออที่ตัดเมื่อเช้า
ที่ตัดเมื่อเช้า
ไอ้นี่ก็มันกำลังออก มันกำลังออกไอ้นี่ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแปดหวี
โอ้แปดหวี แปดหวีค่ะถ้าหวีละยี่สิบบาทก็ตกเป็นเงิน
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบาทนะคะ เออ
ร้อยหกสิบ
จ้า อ๋อเป็นร้อยหกสิบตัวนี้ก็มีนะคะ ได้อีกนะคะ ได้อีก โอ้ว้าว สุดยอดเลย สุดยอด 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 อันนี้ก็คือเป็นเงินนะคะที่
ไอ้นี้ ไอ้นี้ ไอ้นี่ต้นต้นมันอวบหน่อยนี่มันมันจะได้ถึงสิบเอ็ดหวี
สิบเอ็ดหวี
อืม
ถ้าหวีละยี่สิบ
มันก็ได้สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาท แล้วเราไม่สามารถขึ้นเป็นหวีละยี่สิบห้าหรอคะ
ถ้า
ถ้าเราสามารถขึ้นเป็นหวียี่สิบห้าได้ไหม
ไม่เขา ได้ถ้าเขาเอาไปขายนะถ้ามันสุกเขาจะขายสามสิบ
อืม
ยี่ห้าสามสิบ
คือคือเราเราเราเอาต้นทุนที่ยี่สิบห้าก็ได้อย่างเงี้ย
เออไอ้นี่เราเราพูดแค่ว่า
ลองดูก่อนใช่ไหม
แค่ว่าเราส่งแค่นี้ยี่สิบ
อืม
อืมเราก็เอาแต่ถ้าสุกแล้วเราไปขายนี่เราไม่ได้ขายราคานี้
อืม เพราะว่าหนึ่งเขา อย่างว่าแหละก็คือคนบริโภคมันเยอะเนาะแค่ยี่สิบสามสิบมันก็แป๊บเดียว
ตามตลาดก็เห็นเนาะลูกเหี่ยวๆก็
ใช่ ลูกเหี่ยวๆก็ยังซื้อตั้งยี่สิบสามสิบแล้วนะคะ
อืม
นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกเครือหนึ่งนะคะ ประมาณสิบสองหวี สิบสอง สิบสามหวีนะคะ อันนี้เรามาดูเศรษฐกิจพอเพียงของป้าดาที่ทำไว้นะคะ ตัวนี้คือมุงนี่คือ ปลูก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
เห็ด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 ถูก